ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรณ์หนูขาวนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้ติดตามปัญหาเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะชาวบ้านออกมาร้องเรียนว่าทำไมบางรายได้มากทำไมบางรายได้น้อยแล้วก็มีการออกมาร้องเรียนอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดวันนี้มีชาวบ้านที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ได้มาร้องเรียนผ่านสสในพื้นที่นะคะให้ช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรคุณภาสพลโตหอบุตรลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะติดตามจากคุณภาสพลค่ะ
คุณเขมสรครับวันนี้ผมลงมาตรวจสอบเงินเยียวยาในจังหวัดปทุมธานีครับต้องบอกว่าวันนี้เริ่มเกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะชาวบ้านที่ต้องได้รับเงินเยียวยาไม่เท่ากันนะฮะทั้งที่พื้นที่นั้นถูกน้ำท่วมเหมือนกันบางหลังได้มากบางหลังได้น้อยวันนี้ต้องบอกว่าชาวบ้านที่นี่นะครับเริ่มได้รับผลกระทบแล้วครับเดี๋ยวไปตรวจสอบกับผมครับ
เป็นความเข้าใจของชาวบ้านที่มีเจ้าหน้าที่มาบอกว่านอกเหนือจากเงินเยียวยา 5,000 บาท จะได้รับงบฟื้นฟูชดเชยทรัพย์สินเสียหายตามจริงแต่ไม่เกิน 20,000 บาท จนทำให้ชาวบ้านเรียกติดปากว่างบ 20,000 บาท แต่เมื่อมีการจ่ายเงินจำนวนนี้ในพื้นที่อำเภอลำลูกกาทำให้เกิดปัญหาขึ้น ส่วนใหญ่จะมีทะเบียนบ้านเดียวกัน แล้วแยกออกมาอยู่ต่างหาก บางรายได้รับเงิน บางรายไม่ได้รับ
บ้านเนี่ยอย่างที่ว่าแยกมาจากพ่ออย่างเงี้ยแยกกันมาอยู่ต่างหากเนี่ยทำไมถึงไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เลย เป็นเจ้าบ้านที่มีเจ้าบ้านอย่างเดียว
แบบ เราแยกกันมาจากพ่ออย่างเงี้ยแล้วเราก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันเสียหายเหมือนกันทำไมเราถึงไม่ได้
หนูไม่มีบ้านเลขที่แต่หนูแยกออกจากพ่อมา
ใช้บ้านเลขที่เดียวกับพ่ออย่างเงี้ยแยกมาเป็นหลังอ่ะ
เป็นหลังเลยอย่างเงี้ย
แยกมาปุ๊บเป็นหลังอ่ะใช้
ก็เสียหายเหมือนกันแต่เขาบอกไม่ได้
ของพี่ไม่มีบ้านเลขที่
ไม่มีครับนี่บ้านผมอยู่นี่ครับเนี่ย เนี่ย
แต่ก็ได้เงินชดเชย
ได้มาแล้วครับเนี่ย ไปรับมาเมื่อกี้10,000 กว่าบาทครับ ครับ รับมา10,000 กว่าบาทเมื่อกี้เพิ่งไปรับมาเนี่ย ครับ
ฮะ
หมู่ 8ครับฝั่งนู้นผมหมู่ 8
หมู่ 8ได้แต่หมู่12ไม่ได้
นั่นแหละคนละหมู่
12 ใช่ไหม
ใช่หมู่
หมู่
แต่
12
12 จ้า
หมู่ 8 ได้แล้วครับ
จ้า
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมคนนี้เดินทางมาจากอำเภอธัญบุรีมาร้องเรียนผ่านสสพรรคประชาธิปัตย์ว่าเขาเองไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องจ่ายเงินฟื้นฟูชดเชย 20,000 บาท
บางคนที่แบบเหมือนแบบว่า มีฐานะดีกว่าเขากลับ ได้เงินเหมือนกันนะครับทั้งที่น้ำก็ไม่ได้ท่วม คุณเอาเงินตรงนั้นไปจ่ายทำไม ครับแต่กับชาวบ้านที่อยู่ริมคลองนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีฐานะที่แบบว่าร่ำรวยอะไรมากมายก็เป็น คนยากคนจนก็ทำงานรับจ้างธรรมดาทั่วไป ได้รับความเดือดร้อนแต่ทำไมกลับไม่ได้รับความเป็นธรรม ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นจนทำให้ชาวบ้านต้องพึ่งผู้มีอำนาจในพื้นที่หรือสสที่พวกเขาเลือกมา
ปรากฏว่า จำนวนเงินที่พี่น้องจะได้รับนั้นมันไม่เท่ากัน มีตั้งแต่หลักพันนะ1,000 บาท 2,000 บาท 9,000 บาท 10,000 20,000 30,000 40,000 ก็มีนะครับ พี่น้องประชาชนก็เลยคลางแคลงใจว่า เอาเกณฑ์ตรงไหน มาประเมินนะครับทำไมได้ไม่เท่ากัน นะครับ พี่น้องก็เลยเกิดความ รู้สึกว่า ไม่มีความเป็นธรรมเกิดขึ้น พี่น้องก็เลยมีการประท้วงมีการปิดถนนอย่างที่เป็นข่าวนะครับ ที่ผ่านมา ตรงนี้ก็มีปัญหาว่าครอบครัวที่แยกออกไปนั้น ไม่ได้รับค่าชดเชยความเสียหายนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกชุมชน บางชุมชนนะครับ กรณีที่แยกครอบครัวอย่างนี้ได้ แต่บางชุมชนกลับไม่ได้ อันนี้ก็คือเกณฑ์ที่ไม่ใช่เกณฑ์เดียวกัน เป็นเกณฑ์ที่หละหลวม จากปัญหาตรงนี้นะครับ แทนที่จะเป็นงบเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน กลับกลายเป็นว่าความหละหลวมในการปฏิบัติงาน หรือว่าเกณฑ์ที่ไม่เป็นมาตรฐานเนี่ยทำให้พี่น้องในชุมชนของเราเนี่ยเกิดความแตกแยกกันขึ้นมานะครับ เกิดความ ไม่เป็นธรรม บ้านที่อยู่ติดกัน มีข้าวของในบ้านใกล้เคียงกัน แต่ว่าได้รับการชดเชยที่แตกต่างกัน ก็ทำให้พี่น้องมีปัญหาเกิดขึ้นในขณะนี้ให้ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับได้ส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบนะครับ แล้วตัวผมเองก็จะติดตามสิ่งที่ผมได้หารือติดตามในสิ่งที่ผมถามไว้ว่าได้ดำเนินการไปแล้วหรือยังก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าผมจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ ผมจะดูแลความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชน
ขณะที่วันนี้จากการลงพื้นที่ของสสเพื่อรับข้อมูลกับการจ่ายเงินฟื้นฟูชดเชยหลังน้ำท่วมน่าจะทำให้ชาวบ้านได้สบายใจไประดับหนึ่งเพราะข้อร้องเรียนทั้งหมดจะนำไปสะท้อนให้รัฐบาลได้รับทราบเพื่อส่งหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบให้เกิดความเป็นธรรมอเนกพลพิญโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรฮัทคอข่าวรายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะรัฐบาลจะมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือชาวบ้านเหล่านี้อย่างไรนะคะตรวจสอบจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านฐานิตเทียนทองตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะท่านรัฐมนตรีฐานิตคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเขมสรครับ
ค่ะรบกวนท่านรัฐมนตรีชี้แจงทำความเข้าใจกับชาวบ้านหน่อยค่ะสำหรับกรณีการออกมาร้องเรียนนะคะว่าทำไมบางรายได้มากบางรายได้น้อยในกรณีของเงินช่วยเหลือในผู้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะคะ
คือการช่วยเหลือเยียวยากรณีเกิดอุทกภัยนะครับ ก็จะมีหลักเกณฑ์การช่วยเหลือหลักๆอยู่2หลักเกณฑ์นะครับ
ค่ะ
หลักเกณฑ์แรกก็คือการช่วยเหลือตามมติคณะรัฐมนตรี เป็นเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่ามาตรฐานการที่พี่น้องผู้ประสบภัยได้รับเนี่ยก็จะเหมือนกัน
ค่ะ
แต่มีอีกหลักเกณฑ์หนึ่งที่เราค่อนข้างที่จะเป็นห่วงก็คือการช่วยเหลือเยียวยาตาม ระเบียบกระทรวงการคลังนะครับซึ่งเป็นการช่วยเหลือโดยใช้เงินทดลองราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดคือเมื่อมีภัยเกิดขึ้นเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถที่จะประกาศภัยแล้วก็ใช้เงินในส่วนนี้ชดเชยเยียวยาไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกรณีที่บ้านเสียหายทั้งหลังเนี่ย ก็คงไม่น่าจะมีปัญหาก็คือ 30,000 บาทแต่กรณีที่เสียหายเป็นบางส่วนเนี่ยระหว่าง1
ค่ะ
บาทถึง 20,000 บาทเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของการประเมินข้อการเสียหายในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในระดับจังหวัดเนี่ยก็คงจะต้องมีคณะกรรมการที่จะไปดำเนินการตรวจสอบในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะชาวบ้านบางรายก็ร้องเรียนมาแบบนี้นะคะท่านรัฐมนตรีคะบอกว่าหมู่บ้านเดียวกันบ้านอยู่ใกล้กันความเสียหายใกล้เคียงกันแต่ทำไมได้รับเงินต่างกันตรงนี้ทางกระทรวงมหาดไทยจะลงไปตรวจสอบช่วยเหลือยังไงได้บ้างคะ
แน่นอนครับเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านยงยุทธ วิชาดิษฐ์ก็มีความเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับก็ได้สั่งการให้จังหวัดเนี่ยได้ตั้งศูนย์ ร้องเรียนขึ้นนะครับเพื่อที่จะรับข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในกรณีที่พี่น้องประชาชนมีความรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับสามารถที่จะร้องเรียนได้กับผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
และเราก็พร้อมในการที่จะตรวจสอบเรื่องนี้
ค่ะ
อย่างเร่งด่วนนะครับ
ค่ะหมายความว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็ประเมินค่าความเสียหายแล้วชาวบ้านไม่พอใจร้องเรียนได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ฮะ
ค่ะจริงๆแล้วหลักการการไปตรวจสอบมีหลักการขั้นตอนยังไงคะท่านรัฐมนตรีคะใครลงไปตรวจสอบมีการคำนวณขั้นตอนกระบวนการยังไงคะถึงจะคำนวณเป็นตัวเลขออกมาว่าบ้านหลังไหนต้องจ่ายเงินเท่าไหร่
คือ คณะกรรมการเนี่ยทางท่านผู้ว่าการจังหวัดก็จะเป็นคนตั้งขึ้นนะครับโดยประกอบไปด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับร่วมกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีตัวแทนจากทางจังหวัดทางอำเภอ
ค่ะ
ซึ่งคณะกรรมการในส่วนนี้นะครับก็จะประชุมกันแล้วก็จะลงไปตรวจสอบ ในพื้นที่นะครับแล้วก็จะประเมินการข้อเสียหายต่างๆซึ่งแต่ละบ้านก็คงจะมีความเสียหายที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่ผมได้เรียนในเบื้องต้นแล้วว่าหลักเกณฑ์ระหว่าง1
ค่ะ ค่ะ
บาทถึง 20,000 บาทเนี่ยก็อยู่ที่คณะกรรมการชุดนี้จะเป็นคนประเมินซึ่งก็ยอมรับว่าก็เป็นช่องโหว่นะครับทำให้เกิดปัญหาในความเหลื่อมล้ำกันพอสมควรนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ทาง
ค่ะ
กระทรวงมหาดไทยเราก็ได้กำชับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับให้ตรวจสอบแล้วก็ให้เข้มงวดในเรื่องพวกนี้นะครับว่าหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยพยายามให้เป็นมาตรฐานเดียวกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีฐานิสคะมีอีกหนึ่งปัญหาค่ะกรณีเรื่องของการหักค่าหัวคิวที่มีชาวบ้านออกมาร้องเรียนนะคะว่ามีการหักค่าหัวคิวจากเจ้าหน้าที่ตรงนี้มีการเข้าไปตรวจสอบแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
ต้องยอมรับว่าปัญหาลักษณะอย่างนี้นะครับคงไม่ใช่ปัญหาในเชิงนโยบายแต่เป็นปัญหาในทางการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างซึ่งในส่วนนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็ได้สั่งการให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้ดำเนินการตรวจสอบนะครับเพราะว่าการไปเอารัดเอาเปรียบไปหักหัวคิวสำหรับพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยนั้นน่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับเนื่องจากว่าผู้ประสบภัยก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราตรวจสอบเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คนใดที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยจะต้องดำเนินการตามกฎหมายทั้งคดีแพ่งและอาญาอย่างถึงที่สุดครับ
ค่ะมีรายงานข่าวบอกว่าชาวบ้านบางท่านนะคะมาร้องเรียนแล้วก็บอกว่าคนที่หักหัวคิวอยู่ในระดับผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะแบบนี้กระทรวงมหาดไทยจะดูแลเข้มงวดเป็นพิเศษเพิ่มเติมยังไงไหมคะ
ถ้าเรื่องนี้นะไปเกี่ยวข้องกับ ข้าราชการระดับสูงถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในส่วนของกระทรวงมหาดไทยก็คง
ค่ะ
ไม่มีการยกเว้นนะครับไม่ว่าจะผู้ที่กระทำความผิดนั้นจะอยู่ในระดับไหนนะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็ได้ให้นโยบายไปแล้วว่า
ค่ะ
ทุกอย่างต้องสามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็ตอบคำถามสังคมได้ในทุกๆเรื่องนะครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะปิดท้ายแบบนี้ค่ะสำหรับชาวบ้านที่ยังไม่ได้รับเงินค่าชดเชยสำหรับปัญหาอุทกภัยที่ผ่านมานะคะหรือว่าอยากจะรักษาสิทธิ์ในการได้รับเงินเหล่านี้จะต้องมีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
คือในเบื้องต้นนะครับ คิดว่าณวันนี้เนี่ยทางจังหวัดก็คงจะได้ไปสำรวจความเสียหายในเบื้องต้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประสบภัยคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือยังมีการตกหล่นอยู่นะครับก็พร้อมที่จะ แจ้ง ไปที่ทางอำเภอหรือทางจังหวัดได้นะครับหรือคิดว่าทางอำเภอหรือทางจังหวัดยังไม่สามารถที่จะให้ความเป็นธรรมได้ก็ให้แจ้งมาที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือที่กระทรวงมหาดไทยนะครับ
ค่ะ
ผมก็พร้อมในการที่จะลงไป
ค่ะ
ตรวจสอบแล้วก็พร้อมในการที่จะให้ความเป็นธรรมแก่ทุกๆท่านที่ถือว่าเป็นผู้ประสบภัยนะครับ
ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบจากท่านรัฐมนตรีเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านฐานิสร์ เทียนทองนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาตรวจสอบเรื่องของโรงงานผลิตกาแฟปลอมค่ะ
ธกส.รางวัลแห่งความพอเพียง กลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย โอดีไม่ต้องใช้หลักประกัน TMB SME
คุณคิดว่างานกับรอยยิ้มไปด้วยกันได้ไหม ผมเลือกที่จะทำสิ่งที่ผมรัก ผมชอบเก็บภาพรอยยิ้ม เพราะมันทำให้ผมยิ้มตามทุกครั้ง และที่นี่กับรสชาติไก่ที่กรอบอร่อยถึงเนื้อใน ก็เป็นความสุขที่ผมเลือก
KFC ชุดโดนใจ เริ่มต้นแค่ 69 บาท ถึง 21 มิถุนายนนี้
และยิ่งกว่าความสำเร็จ คือรอยยิ้มที่ผมได้รับกลับมา
การศึกษาคือต้นทุนชีวิตที่มีพลังในการต่อสู้กับความยากจน เด็กไทยทุกคนควรได้รับโอกาสอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน วันนี้รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณกว่า 42,000 ล้านบาท เพื่อลูกหลานของเราให้ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองอีกทางหนึ่งด้วย เรียนดีอย่างมีคุณภาพเป็นกุญแจสำคัญสู่อนาคตทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross
สิ่งแวดล้อมกับภาษีจะรวมเป็นหนึ่งเดียวด้วยบัตรใบนี้ ในการชำระภาษีสรรพากรทุกประเภทผ่านทางอินเทอร์เน็ต เมื่อทุกอย่างลด กรมสรรพากรจึงขยายเวลาอีก 8 วันทุกประเภทภาษี และได้เวลาเครดิตอีก 51 วัน หนึ่งในบริการดีๆ จากกรมสรรพากรที่เราร่วมกันเพื่อโลกใบนี้ กรมสรรพากรมุ่งมั่นบริการด้วยหัวใจและไมตรี
บวกให้ผิวยิ่งดูใส คุณและแอฟก็บวกด้วยเช่นกัน
การเย่ Light Cream SPF 17 สารสกัดจากธรรมชาติ ประสิทธิภาพเทียบเท่าวิตามินซี 10 เท่า ผิวดูใสขึ้นวัดได้
บวกจุดด่างดำดูจางลง บวกรูขุมขนดูเนียนเรียบ แอฟอยากให้ลอง แบบซอง 10 บาท
การเย่ Light Cream
พินิจรัตนโกสินทร์ตอน นิทัศน์รัตนโกสินทร์ นิทัศน์รัตนโกสินทร์ตั้งอยู่บนถนนราชดำเนินกลาง ติดกับลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งความร่วมสมัย ภายในจัดแสดงเรื่องราวตั้งแต่เริ่มต้นกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งวิถีชีวิตของผู้คนในสมัยก่อน ที่ผูกโยงด้วยประเพณีและวัฒนธรรมอันสวยงาม สืบสานผ่านกาลเวลามากว่า 200 ปี นิทัศน์รัตนโกสินทร์เป็นที่เก็บเรื่องราวอันทรงคุณค่าที่น่าสนใจ ผ่านสื่อจัดแสดงอันหลากหลาย แบ่งห้องจัดแสดงเป็นสัดส่วน สามารถสัมผัสได้ถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรม และคุณค่าของความเป็นไทย สะท้อนเอกลักษณ์ของกรุงรัตนโกสินทร์ในมุมที่แตกต่างกันออกไป เป็นคุณค่าแห่งยุคสมัยที่สัมผัสได้ในหนึ่งวัน
คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีการเข้าไปบุกจับโรงงานผลิตกาแฟปลอมแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นกาแฟชนิดซองชงสำเร็จมีการปลอมเครื่องหมายการค้าของกาแฟยี่ห้อดังเรียกได้ว่าถ้าไม่สังเกตดูดีๆดูไม่ออกเลยค่ะว่าอันไหนเป็นของจริงอันไหนเป็นของปลอมแน่นอนนะคะว่าของปลอมส่งผลกระทบเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคนะคะวันนี้คุณบรรจงชีวมงคลการลงพื้นที่ไปตรวจสอบปัญหานี้ติดตามจากคุณบรรจงค่ะ
นี่คือโรงงานผลิตกาแฟปลอมที่ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจและชุดเฉพาะกิจปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์บุกตรวจค้นโดยสามารถยึดกาแฟ3 in 1 ปลอมแปลงเครื่องหมายการค้ายี่ห้อเนสกาแฟได้กว่า 150,000 ซอง โรงงานแห่งนี้ตั้งอยู่ในย่านบางบอนกรุงเทพมีนายมาโนชสุภาจันทร์เป็นเจ้าของรับสารภาพว่าผลิตกาแฟวันละกว่า10,000 ซองส่งขายลูกค้าตามตลาดชายแดนและประเทศเพื่อนบ้าน รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นายภูมิสารผลบอกว่าปัญหานี้ไม่ได้ห่วงเฉพาะกาแฟปลอมแต่ยังมีสินค้าบริโภคอีกหลายชนิดที่ทำปลอมขึ้นทั้งน้ำปลาซอสปรุงรสผงชูรสยารักษาโรคเหล่านี้ได้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
อย่างกาแฟเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนบริโภคเยอะ
ครับ
คนไทยนิยมบริโภคกาแฟ ถ้าต่อไปเนี่ย เป็นโรงงานผลิตที่ ไม่ใช่โรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีการควบคุมการผลิตไม่มีการได้รับอนุญาต ความสกปรกสุขอนามัยหรือสิ่งที่เป็นพิษเจือปน
ครับ
มันก็จะทำให้สุขภาพของประชาชนเนี่ย ได้รับความเสียหายเป็นเรื่องที่น่าหนักใจมาก
ครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องขอให้ประชาชนช่วยระมัดระวังให้อย่างยิ่ง
ครับท่านรัฐมนตรีลองชิมดูหรือยังกาแฟปลอม
อ๋อก็ไม่ได้ชิมแล้วฮะรู้ว่าปลอม
เออ
พอดูจากรูปลักษณ์ ก็รู้สึกว่า ถ้าตั้งใจดูจริงๆเนี่ยก็อาจจะดูได้ว่าเป็นของปลอมนะ
ครับ
และสำคัญคือราคานะครับ
ครับ
ถ้าของที่มันราคาถูกมากๆผิดปกติเนี่ยต้องสันนิษฐานไว้ก่อน
สำหรับข้อสังเกตสำคัญเนสกาแฟแท้วันหมดอายุบนซองนอกมีความคมชัดพิมพ์เหนือตะเข็บด้านล่างมุมขวาส่วนของปลอมพิมพ์วันหมดอายุทับตะเข็บซองนอกและซองนอกกับซองในมีการระบุวันหมดอายุที่ไม่ตรงกัน
ลักษณะการซีลของ ซองต่างๆนี่ก็ จะไม่เท่ากันบิดเบี้ยวไม่ค่อยเรียบร้อยถ้าของจริงก็อาจจะดูเรียบร้อยกว่าถ้าของปลอมอาจจะบิดเบี้ยวหรือว่ามีรอยอะไรไม่ดี
ครับ
หรือว่า
รอยซีลรอยอะไร
วันเดือนปีที่บอกว่าหมดอายุเนี่ยถ้าของจริงจะคมชัด
นะฮะ ตรงนี้ ครับ
ถ้าของปลอมก็จะดูเบลอๆกันหน่อย
ครับ
แล้วมุมจุดที่พิมพ์ก็จะพิมพ์ในมุมที่อยู่ห่างเข้ามาจากขอบมากหน่อยถ้าของจริงมันจะเครื่องมือทันสมัยกว่าอาจจะพิมพ์เข้าไปได้ในมุมง่ายกว่า
อืม อืม อืม
ก็
หลักๆก็เป็นข้อสังเกตแบบนี้
ข้อสังเกตโดยกายภาพนะฮะทีนี้ถ้าพอชิมรสชาติเนี่ยก็อาจจะรู้ได้ว่ารสชาติจะต่าง
ครับ
จากของจริงไป
อืม
สักเล็กน้อย
ครับ
สำหรับผู้ที่ทานอยู่ประจำ
ครับพูดเรื่องกาแฟนี่เอากาแฟมาเลี้ยงผมเลยเดี๋ยวมาจิบกาแฟด้วยกันแต่ว่าเห็นบอกมีของปลอมอยู่แก้วหนึ่งของจริงอยู่แก้วหนึ่งไม่รู้แก้วไหนท่านรัฐมนตรีรู้ไหมฮะ
ถ้า ดูจากสี แล้วก็ดมกลิ่นก็พอจะรู้ฮะ
ครับอันไหนแก้วแท้แก้วปลอม
ถ้าอันนี้ก็น่าจะเป็นกาแฟที่แท้
แก้วนี้นะฮะ
แค่นี้
อันนี้ปลอมนะฮะ
ลองดมดูก่อนทีนี้ อันนี้น่าจะเป็นปลอมเพราะจะกลิ่นจะหืนหน่อย
โอ้เดี๋ยวเฉลยหน่อยเฉลยหน่อยอันไหน
นี่ยังไม่ได้ชิมนะ อันไหนอ่ะ
อันนี้ปลอม
อันนี้ปลอมใช่ไหม
อันนี้แท้
อันนี้แท้แค่ดมกลิ่นก็พอแล้วไม่ต้องทานเข้าไปเลย
โอ้โห นี่ฮะ นี่แสดง
แล้วก็ไม่ควรจะต้องทานด้วย
ครับ
นะฮะมันไม่ดี
แสดงว่ารู้จริงแค่ดมกลิ่นนี้รู้เลยว่าไหนแท้ไหนปลอม
แล้วจะดูสีก็ได้นะ สีของกาแฟแท้เนี่ยจะเข้มเหมือนกาแฟ นะฮะ สีที่กาแฟปลอมเนี่ยจะดู
อันนี้ปลอม
แปลกๆ
ครับ
จะดูแปลกๆและโดยเฉพาะกลิ่นเมื่อดมกลิ่นเนี่ยจะรู้เลย
รส ครับ
นะฮะ
รสชาตินี่ไม่ต้องชิมเลย
อ๋อลองชิมดูฮะลองชิมของปลอมดู
ผมลองของปลอมดูนะ
ฮะลองดูฮะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปรุงหน่อยใส่หวานมากใช่ไหม
หวาน ครับ ผมลองของแท้ดูนะฮะ
เอาลองแท้ดู
ของแท้จะมีกลิ่นกาแฟหอมกว่า
กลิ่นกาแฟหอมอันนี้จะกลิ่นหืนหน่อย
ครับ อ๋อ
ของปลอมนะฮะจะกลิ่นหืนของแท้จะหอม
ครับ แสดงว่าท่านก็คอกาแฟมา
เอาทานทุกวันวันละหลายแก้ว
เกษมอินทบัตรถ่ายภาพ บรรจงชีวมงคลการ รายงาน
ค่ะขอบคุณคุณบรรจงและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเรื่องราวของการจับกุมการผลิตกาแฟปลอมนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะเคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งค่ะไม่ว่าจะเป็นการปลอมการผลิตกาแฟยี่ห้อดังรวมไปถึงการปลอมกาแฟที่อวดอ้างสรรพคุณเรื่องของการลดความอ้วนหรือว่าลดน้ำหนักที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะโดยการจับกุมโรงงานที่ลักลอบผลิตกาแฟปลอมในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เมื่อ2 ปีก่อนสอบสวนขยายผลในครั้งนั้นนะคะก็ทราบว่าผู้ผลิตจะส่งไปขายที่กัมพูชาแต่ไปไปมามากลับมีการทยอยนำออกขายตามร้านค้าในจังหวัดเชียงใหม่ตลาดนัดชุมชนร้านค้าย่อยในหมู่บ้านครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องแจกจ่ายเอกสารเปรียบเทียบกาแฟปลอมกับกาแฟจริงเพื่อให้ชาวบ้านได้สังเกตเพื่อความปลอดภัยของตัวเองจากการบริโภคกาแฟปลอมนะคะสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นห่วงมากที่สุดก็คือกาแฟปลอมจะมีส่วนผสมที่ไม่ถูกสุขลักษณะคือสกปรกตั้งแต่เครื่องใช้ในการบดกาแฟ และเครื่องผสมมีการกองไว้กับพื้นส่วนครีมเทียมที่จะนำมาเป็นส่วนผสมก็ไม่ทราบแหล่งผลิตอาจเป็นนมผงที่มีสารปนเปื้อนจากประเทศจีนหมดอายุคุณภาพราคาถูกเพื่อเป็นการลดต้นทุนส่วนซองที่ผลิตก็เรียกได้ว่าผลิตได้เหมือนมากนะคะจนแยกไม่ออกนอกจากดูวันเดือนปีที่ผลิตเท่านั้นที่เป็นที่น่าสังเกตได้ตำรวจบอกว่าเมื่อมีการปลอมสินค้าประเภทนี้แล้วก็เป็นห่วงสินค้าประเภทอื่นๆด้วยค่ะที่อาจจะลักลอบตั้งโรงงานปลอมสินค้าไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาน้ำมันพืชซึ่งขอให้ประชาชนที่ทราบเบาะแสในเรื่องนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบเพื่อเข้าดำเนินการจับกุมด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วศาลอาญารัชดาอ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีเศรษฐกิจเป็นโจทยื่นฟ้องจำเลย3คนฐานปลอมแปลงอาหารโดยศาลพิเคราะห์และเห็นว่าจำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติอาหารปี 2522 ลงโทษจำคุก 2 ปีนะคะเพราะการกระทำของจำเลยเป็นการสร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจทำลายสุขอนามัยของผู้บริโภคโดยไม่คำนึงถึงความเสียหายของผู้อื่นจึงไม่สมควรให้รอลงการลงโทษนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงนี้ปิดท้ายกันกับเรื่องของพลังงานค่ะกับการบริหารจัดการราคาก๊าซ LPG ของกระทรวงพลังงานนะคะแล้วกลับมาพบกับฮาร์ดคอข่าวในช่วงสุดท้ายช่วงหน้าค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแพลนสตานอลตราฮาร์ตตี้เบเนคอล
จากปัญหาราคา LPG ที่มีแนวโน้มสูงขึ้น ประกอบกับความต้องการใช้ LPG ที่เพิ่มมากขึ้น จนทำให้กองทุนน้ำมันต้องใช้เงินในการอุดหนุนราคา LPG ตั้งแต่ปี 2551 ถึงปัจจุบันไปแล้วกว่า 84,000 ล้านบาท ดังนั้นเพื่อให้การใช้ LPG ในประเทศไทย เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และลดภาระของกองทุนน้ำมัน จึงเกิดเป็นนโยบายการบริหารจัดการ LPG ขึ้น
รัฐบาลนะครับ โดยกระทรวงพลังงานมีนโยบายที่จะปรับราคาก๊าซ LPG นะครับ ให้สะท้อน ไปสู่ต้นทุนที่แท้จริง พอไปสู่ต้นทุนที่แท้จริงปุ๊บเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะทำให้ราคาที่เราสะท้อนสู่ต้นทุนที่แท้จริงเนี่ยก็จะเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับประเทศเพื่อนบ้าน จะเป็นการป้องกัน ไม่ให้เกิดการลักลอบ การ ใช้ข้ามประเทศนะครับ นอกจากการปรับโครงสร้างราคาแล้วเนี่ยต้องสนับสนุนส่งเสริม ให้มีการจัดหาแหล่ง ที่จะผลิต LPG เพิ่มนะครับในด้าน พลังงานทดแทนนะครับ ดังจะเห็นว่านโยบายของกระทรวงพลังงานบางโดยเฉพาะสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเนี่ยก็จะมีการส่งเสริมในการผลิต แก๊สจากพืชนะครับ ก็คืออย่างเช่นเขาเรียกว่า CBG นะครับเราเริ่มดำเนินการไปแล้ว ซึ่งอันนี้นะครับจะส่งผลให้เกษตรกรสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นในอนาคตต่อไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ต้องเน้นไปที่ การประหยัดนะครับสร้างนิสัยประหยัดให้แก่ประชาชนคนไทย ให้ นำไปสู่ผลที่ว่าลดการนำเข้าให้ได้ลดการใช้ LPG ให้ได้นะครับ
การบริหารจัดการ LPG ให้เกิดการใช้ LPG อย่างเต็มประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดนอกจากการวางระบบในการดำเนินงานที่เหมาะสมแล้วความร่วมมือในภาคประชาชนนับเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้การบริหารจัดการ LPG สัมฤทธิ์ผลและสร้างเสถียรภาพด้านพลังงานของประเทศไทยอย่างยั่งยืน
คุณดื่ม คนอื่นก็ได้ดื่ม ส่งรูปดื่มนมเท่ากับบริจาคนมผ่านสภากาชาดไทย ดื่มนมให้โลกเห็น รีบส่งมาที่ thaidrinkmilk.com ถึง 31 พฤษภาคมนี้
เซ็งจังเลยพี่เงินเดือนหมดไปกับค่าเช่าบ้านอ่ะ
เดือนเท่าไหร่ล่ะเนาะ
ก็เกือบเกือบ 5,000อ่ะแล้วพี่อ่ะ
พี่ซื้อบ้านเป็นของตัวเองนะครับ เฮ้ย ก็สินเชื่อบ้านหลังแรกธ.ส.ไง ดอกเบี้ย 0% นาน 3 ปีเลยนะ
ถึง 30 กันยายนนี้
เพราะทุกกิจกรรมอาจทำให้ผมเสียโดยไม่รู้ตัว ชมเลือก L'Oreal Total Repair 5
สูตรเฉพาะที่มีซีเมนต์เซรามายให้ผมดูสุขภาพดีจากโคนจรดปลาย
5ปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว
L'Oreal Total Repair 5
เพียง 20 บาท
เด็กๆรู้ไหมว่าเมาส์ที่เราใช้กันมีแบคทีเรียซ่อนอยู่ แต่ไม่ต้องกลัวแบคทีเรียจัดการได้ด้วย Kleenex Moist Wipe ผ้าเช็ดผิวแบบเปียกช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกครอบครัววางใจต้อง Kleenex Moist Wipe
หมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ วันนี้นะคะเราจะลากันไปที่ภาพของวังช้างอยุธยาและพเนียดได้นำช้างพลายจำนวน 9 เชือก มาประกอบพิธีปัดสะหน้าศาลประกรรม เพื่อเตรียมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันศุกร์ที่ 25 พฤษภาคมนี้ที่ทุ่งมะขามหย่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก่อนจะนำไปย้อมสีให้เป็นช้างเผือกเพื่อความสวยงามในริ้วขบวนธงค่ะ ลากันไปที่ภาพนี้แล้วกลับมาพบกับฮาร์ดคอข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ